สวัสดีกันด้วยนะฮะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะฮะ เช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับเพจ เรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับ ก็ถ้าใครชอบเรื่องราวสยองขวัญ เรื่องราวขนหัวลุก เรื่องราวเรื่องผีนะครับ จากทั่วสารทิศทุกมุมโลกนะฮะ ก็เข้าไปอ่านได้ในเพจเรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับ แต่เป็นแบบอ่านนะฮะ ถ้าใครชอบแบบมีคนอ่านให้ฟัง ก็เข้ามาฟังในเพจ Adisak แพ้วใจดีนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ ค่ำคืนนี้ครับ เราอยู่กับเรื่องราวของพี่คนหนึ่งฮะ ที่เขาไปทิ้งเรื่องราวไว้ในกระทู้พันทิปครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อบ้านหลังหนึ่งฮะ ที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตของพี่ท่านเนี้ยไปเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือ กลายเป็นคนที่กลัวผีอะไรไปอย่างเงี้ยนะฮะ เรื่องราวเรื่องนี้ฮะจะมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังกันดูเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ฮะมีชื่อเรื่องราวว่า โครงการบ้านผีย่านรามอินทรา ก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้มันได้อรรถรสมากกว่านี้โดยการ ปลอมเป็นพี่คนที่เขาเจอเหตุการณ์นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแฟนเราฮะ และตัวเราเองด้วย เรากับแฟนคบกันมาประมาณ2ปี ถือว่านานพอสมควรเลยแหละสำหรับความรู้สึกของเรานะ เพราะเราทะเลาะกันบ่อยมากๆ จนจะเลิกกันไปหลายรอบแล้ว แต่เราดันเกิดท้องก่อน ตอนแฟนเรารู้ เขากลับดีใจใหญ่เลย เขาซื้อนู่นซื้อนี่ให้เรา รวมถึงเขาจะซื้อบ้านในโครงการให้ด้วย ตอนแรกเราปฏิเสธเขาไป เพราะเราคิดว่าเราก็มีบ้านอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าให้เป็นสัดส่วนแบบครอบครัว และอยากมีอะไรใหม่ๆบ้าง เราก็เลยไม่ปฏิเสธเขา ผ่านไปประมาณ2เดือน เขาก็ไปเจอบ้านโครงการเปิดใหม่แถวรามอินทรา เขาก็พาเราไปดูเลยนะ ตอนที่เราไปดูอ่ะ บ้านใกล้จะเสร็จแล้ว แฟนเราก็พาเราไปเลือก เลือกเลือกเราก็ดูไปเรื่อยๆ แต่ไปสะดุดตากับบ้านหลังหนึ่ง ที่มี2ชั้น แถวนั้นดูร่มรื่นดี เราเลยบอกแฟนว่าชอบหลังนี้แหละ แฟนเราเลยตกลงทำสัญญาซื้อบ้านเลย จากนั้น1เดือนถัดมา บ้านก็พร้อมให้อยู่นะ พอถึงกำหนด เราก็ไปหาซื้อของเข้าบ้านกันเป็นเรื่องปกติของคนที่ซื้อบ้านใหม่อะเนาะ แล้วก็เราก็เข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านเราเนี่ย ซึ่งหลังแรกเป็นยายแก่ๆ ชื่อยายแดง กับตาเราไม่ทราบชื่อตานะ ลูกชายเขาซื้อบ้านให้ ส่วนอีกหลังเป็นคุณลุงชื่อรวยกับพี่นุ้ย เรามีบางอย่างตรงกับพี่นุ้ย คือเรามีแฟนอายุเยอะเหมือนกัน วันแรกที่เข้าไปอยู่ทุกอย่างปกติดีนะครับ ผ่านไปเกือบประมาณสัปดาห์หนึ่งนี่แหละ แฟนเราเริ่มมีงานเล่นดนตรีดึกขึ้น 5 ทุ่มบ้าง ตี 1บ้าง ซึ่งตอนนั้นเราท้องแค่2เดือนเอง ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวก็เลยไปกับแฟน ช่วงนั้นจะไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับ จนตอนตี 1ประมาณนั้น แฟนเราก็เลิกงานกินข้าวก่อนเข้าบ้านก็ประมาณตี 2จะตี 3แล้ว กลับบ้านมาเราก็ไม่นอนกันนะ นั่งเล่นโทรศัพท์กันไปเรื่อยเปื่อยก็คือนอนไม่หลับแบบมันดึกมากแล้วเนาะมันเลยเวลานอนแล้ว ส่วนแฟนเราก็ยังคงคุยเรื่องขายของกับลูกค้าด้วย ชีวิตเราเป็นแบบนี้กันนะครับ นอนเช้าตลอดนะ เพราะกลางคืนต้องทำงาน แต่วันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ บ้านเรา2ชั้น แต่ชั้นล่างไม่มีใครนอนนะครับ เป็นห้องครัวกับห้องนอน1ห้อง ส่วนด้านบนก็เป็นห้องนอน3ห้องครับ วันนั้นเราเดินไปเข้าห้องน้ำ แฟนเราก็คุยโทรศัพท์อยู่ในห้อง ห้องน้ำอยู่ทางขวามือ ส่วนบันไดลงอยู่ทางซ้าย ก็คือเราก็เดินเข้าห้องน้ำปกตินี่แหละ แต่ตอนนั้นแฟนเราปิดไฟด้านบนหมดเลย ทำให้มืดมากๆ คือมองไม่เห็นทางเราก็ไม่ได้เปิดไฟนะ ตอนที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำ พอเราทำธุระเสร็จ เดินออกจากห้องน้ำ เราก็ได้ยินเสียงของด้านล่าง ดังเหมือนมีคนมารื้อบ้านอะไรประมาณนี้นะ ตอนแรกเราก็คิดว่าโจร เราเดินเบาๆ แล้วรีบเข้าห้องไปบอกแฟน แฟนเราก็ตกใจนะ นึกว่าโจรจริงๆ ก็เลยค่อยๆเดินลงบันไดมาดู ตอนนั้นมืดมาก แต่โชคดี ที่แสงจากบ้านด้านหลังที่ติดกันเนี่ย ส่องเข้ามาที่กระจกบานใหญ่ เลยทำให้พอมองเห็นอยู่บ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านล่างอะนะ พอเดินลงไปเกือบจะสุดบันได เราเห็นเป็นผู้หญิงยืนอยู่เลย ประมาณผู้หญิงเลยอะ เห็นเป็นผู้หญิงเลยนะ จริงๆ แฟนเราตกใจตะโกนไปว่า เฮ้ย เข้ามาได้ไง คุณเป็นใคร เหมือนผู้หญิงคนนั้นเริ่มขยับเข้ามา ทางเรากับแฟนนะครับ ตอนนั้นก็คือผู้หญิงอะยืนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม แล้วพอแฟนตะโกนไปอะ เขาอะก็เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ประมาณเนี้ย แฟนเราก็รีบไปเปิดไฟที่อยู่ใต้บันไดทันทีนะ ตอนนั้น แต่สิ่งที่เห็นทำให้แฟนเราตกใจคือ ไม่มีผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ ก็คือเปิดไฟปุ๊บหายไปเลย ในบ้านว่างเปล่าไม่มีใคร เรานี่รีบวิ่งไปหาแฟนเลยฮะ เรากับแฟนเหมือนหัวใจจะวายไปเลย ตอนนั้น แฟนเราก็มองไปรอบๆบ้าน ก็ไม่มีใครอยู่จริงๆ เราสองคนเลยคิดกันว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วแบบนี้ เพราะว่าเห็นทั้งคู่นะสี่ตา <laughs> เห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่ข้างล่างจริงๆ พอเช้ามาเราทั้งคู่รีบไปทำบุญเลยนะครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นี้นะสิ พอทำบุญเสร็จเราก็เลยโทรหาพ่อกับแม่ ว่าให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม ตอนแรกพ่อกับแม่ก็ไม่ยอมมานะครับ เพราะไม่อยากทิ้งบ้านที่ต่างจังหวัด แต่พูดไปพูดมาแม่ก็ยอมมาอยู่ด้วย โดยมีป้ากับลุงและน้องชายกับหลานมาด้วย ก็คือมาอยู่กันเต็มบ้านเลยนะ อบอุ่นเลยทีนี้ ส่วนบ้านที่ต่างจังหวัดก็ให้น้ากับอาอยู่ โดยตกลงกันว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านช่วงเทศกาลเท่านั้นนะครับ สัปดาห์ต่อมาพ่อกับแม่ก็ขึ้นมา แต่เรากับแฟนไม่บอกพ่อกับแม่ในเรื่องที่เจอนะครับ พอทุกคนมาถึงเราก็จัดแจงห้องกัน โดยพ่อกับแม่ขอนอนชั้นล่าง ลุงกับป้านอนชั้นบน ส่วนน้องชายนอนห้องข้างๆ หลังจากที่เตรียมของเข้าห้องกันแล้ว ก็ออกไปทานข้าวกัน แล้วกลับเข้าบ้านเพราะความเหนื่อยจากการเดินทาง โดยวันแรกที่มาหลานมานอนกับเรา พอเวลาผ่านไปเกือบตีสองประมาณนี้นะครับ เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงของหลานสาวหัวเราะ เรารีบปลุกแฟนเลยนะ ตอนนั้นน่ะ เพราะน้องไม่ได้อยู่ในห้อง แต่ว่าได้ยินเสียงหัวเราะจากข้างนอก เราเดินออกไปเปิดไฟหน้าห้อง จนน้องชายเปิดประตูออกมาแล้วถามว่าเป็นอะไร เราก็บอกไปว่าได้ยินเสียงหลานหัวเราะ น้องชายก็บอกอ้าว นึกว่าหลานเราตื่น แล้วไปเล่นกับเราด้านล่าง พอได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกหลานเราทั้งคืน น้องชายบอกมาอย่างนี้นะ พอได้ยินคำนั้นเท่านั้นแหละ แฟนเรารีบวิ่งลงไปเลยนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งลงไปทันทีเลยก็กลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะทำอะไรหลาน พอลงมาถึงด้านล่าง เราเห็นรูปร่างแบบ ผู้หญิงเหมือนวันนั้นเลย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เงานะ มาเป็นตัวเลย คือสภาพเลือดท่วมตัว หน้าเละมาก เหมือนโดนของมีคมปาดไปมาตรงใบหน้า คือตอนนั้นเราตกใจมากๆ กรี๊ดลั่นบ้านเลย เราแฟนและน้องชายนี่เข่าอ่อนนั่งกอดกันนะฮะ ก็คือเห็นเป็นตาคือมาให้เห็นกันทั้งหมดนะฮะ พอเงยหน้ามาอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว แฟนเราก็รีบเดินไปอุ้มหลานมา แฟนเราถามหลานว่าเล่นกับใครรู้ไหม ทำไมเดินลงมาคนเดียว หลานเราบอกว่าพี่เขามาเรียกตั้งนานแล้ว ก็เลยเดินลงมา นึกว่าแม่เราเรียก พอลงมาก็เจอผู้หญิงคนนั้น เขาก็มาชวนเล่น เลยนั่งเล่นกับเขาก็สนุกดีนะ พอเราตั้งสติได้เท่านั้นแหละ เราก็เห็นแม่เราเปิดประตูออกมาพอดี แม่ถามว่ามีอะไร เราก็เล่าให้แม่ฟัง แม่เราก็บอกว่า แม่ก็ได้ยินเสียงเรียก ตอนแรกนึกว่าเราเป็นคนเรียก เลยไม่ได้ออกมาดู แต่แม่เราก็ไม่ได้ทำสีหน้าตกใจอะไร เพราะแม่เราเป็นคนที่กลัวผียากมาก ก็คือคนไม่กลัวผีเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ แม่เราก็เจอมาเยอะ แม่เราก็เลยแนะนำให้ไปทำบุญบ้าน เราก็พาหลานขึ้นไปชั้น2รอตอนเช้าเพื่อจะไปวัด ไปติดต่อกับหลวงพ่อให้มาทำบุญบ้านให้สายๆหน่อยประมาณเนี้ย เราก็ไปติดต่อหลวงพ่อ แต่โชคดีมาก ที่หลวงพ่อบอกว่าพรุ่งนี้ก็ได้ฤกษ์อยู่ พอคุยธุระเสร็จ เราก็รีบกลับบ้านมาจัดแจงงานกัน เราไม่ได้เชิญใครเลย เพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราเจออยู่มันไม่ธรรมดาแน่ๆ พอถึงวันเรากับแฟนก็ไปนิมนต์พระท่านมา พอท่านมาถึงเจ้าอาวาสท่านก็ทักขึ้นมาว่า โยมไปทำอะไรมาหรือเปล่า เขาเหมือนอาฆาตนะ เราก็ตกใจนะตอนนั้นอะเราเลยให้แฟนเรามารับหน้าที่คุยต่อ เจ้าอาวาสยืนคุยสักพัก ก็เข้ามาในบ้าน แม่เราก็จัดเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว ผ่านไปถึงเวลาพระท่านจะต้องกลับ ท่านก็บอกแฟนเราว่า เขาตามอาฆาตนะ ให้ทำบุญให้เขาบ่อยๆ เราฟังจบ เราก็ลาท่าน แฟนเราก็ไปส่งพระท่านที่วัดนะครับ เราก็อยู่ที่บ้านช่วยแม่เก็บของสักพักแฟนเราก็มาถึงบ้าน แฟนเราก็บอกว่าวิญญาณที่อาฆาตน่าจะเป็นผีเร่ร่อน พระท่านพูดต่อว่า เขาไม่ยอมบอกว่ามายังไง ทำไมถึงอาฆาตแค้นได้ขนาดนี้ บอกแค่เพียงหิวและจะเล่นกับเด็กเท่านั้น ท่านบอกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเขา ไม่งั้นจะเอาเด็กในท้องเราไปด้วย เรากลัวมากเลยนะคะตอนนั้นน่ะ เรากลัวแค่ว่าลูกเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า เขาจะมาเอาไปทำไม แต่เราก็โมโหด้วยว่าเราไปทำอะไรให้ ทำไมต้องเป็นบ้านเรา คืนนั้นเรานอนคิดทั้งคืนเลย จนดึกเราก็นอนไม่หลับ สักพักผ่านไป สักครู่หนึ่งเราได้ยินเสียงเรียก มีน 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 ก็คือหลานเรานะ ชื่อมีน เรียกอยู่หลายรอบค่ะ เป็นเสียงผู้หญิง เรากอดน้องไว้เลย แล้วเสียงก็เงียบไป แล้วเราก็ได้ยินเสียงแม่เรากรี๊ดดังมากนะครับ เรารีบวิ่งลงบันไดไปห้องแม่ พอไปถึงแม่เรายืนชี้เข้าไปในใต้บันได ซึ่งจะมีห้องเก็บของอยู่ ตอนนั้นเราเห็นเหมือนเลือดติดอยู่ที่ประตูห้องเก็บของ เราก็ตกใจนะ แล้วแฟนเราก็วิ่งอุ้มหลานลงมา ป้ากับลุงก็ตามมา สุดท้ายลงมาด้านล่างเกือบทุกคนเลย ยกเว้นน้องชาย แม่เราก็บอกว่าได้ยินเสียงเรียก ก็เลยจะออกมาดู พอออกมาเท่านั้นแหละ เห็นผู้หญิงนั่งหน้าเหวอะ เลือดเต็มตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงใต้บันได เขาบอกแม่เราว่า เอาหลานมึงมาให้กู กูจะเล่นกับหลานมึง แม่เราก็กรี๊ดลั่นเลยเท่านั้นแหละ แต่พอเราหันไปที่ห้องใต้บันไดอีกที เลือดที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย ก็ไม่มีแล้วนะครับ เราเลยคิดว่าตาเราฝาดไปเองแน่ๆแล้วทีนี้น้องชายเราก็เดินลงมาบอกว่ามีคนมาเคาะประตูเสียงดังมากๆพอเดินออกมาก็ไม่มีใครเลยทุกคนก็มองหน้ากันเนี่ย เพราะไม่มีใครได้ยินสุดท้ายวันนั้นไม่มีใครนอนเลยนะครับยันเช้า พ่อแม่เราและแฟนนั่งคุยกันทั้งคืนส่วนหลานน้องชายป้าแล้วก็ลุง ก็ปูผ้านอนกันด้านล่างเลยนะครับคือมานอนรวมกันหมดพ่อกับแม่บอกว่า ลองนิมนต์เจ้าอาวาสมาสื่อสารกับวิญญาณดูว่าจะเอายังไงไม่งั้นสิ้นเดือนก็ให้ย้ายออกเลย เราก็เลยตกลงไปเพราะถ้ามันเป็นแบบนี้ เราก็คิดอยากจะย้ายกันจริงๆนะครับพอวันรุ่งขึ้น เราก็ไปนิมนต์พระท่านมา ท่านก็สื่อสารให้ตอนที่ท่านเงียบไปท่านก็พูดเกี่ยวกับลักษณะผู้หญิงคนนั้นให้ฟังว่าใช่หรือเปล่าตรงกันเป๊ะเลยครับ ที่ท่านพูดมาเราก็บอกว่าแล้วพอสื่อสารได้ไหมว่าเขาต้องการอะไร หลวงพ่อ แล้วเขามาได้ยังไง แล้วท่านก็หลับตาแล้วบอกว่าเขาต้องการเด็กเขาท้องแล้วโดนสามีให้ไปเอาออกแต่ตัวเขาเองไม่ยอมสามีเลยใช้มีดฟันเข้าไปที่ใบหน้า ก็คือหลายแผลมากจนเวอะหวะไปหมดจนเขาเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตไป ตอนนี้สามีติดคุกเธอบอกว่าเธอต้องการอยู่ที่นี่ถ้าเอาเธอออกจากที่นี่เธอจะเอาเด็กไปด้วย เราก็ยิ่งกลัวไปใหญ่เลย และทุกอย่างก็เหมือนจะซับซ้อนเหมือนเราต้องไขปริศนาว่าเธอมาจากไหน และเธอก็ยังคงวนเวียนเรียกหลานเราทุกคืนนะไม่ได้หายไปไหน บางคืนคนที่บ้านไม่หลับไม่นอนเลยนะ เพราะเหมือนจะหนักขึ้นทุกวันทุกวัน บางทีก็มาเข้าฝันเราว่าจะเอาเด็กไปก็คือยืนยันที่จะเอาเด็กไปอยู่ด้วยอย่างเดียวก็คือแบบเธอเสียลูกไปนะอะไรประมาณนี้ผ่านไปเกือบสัปดาห์แม่เราไม่ไหวครับแม่บอกให้ขายบ้านทิ้งไปเลย จนมาวันหนึ่งพี่นุ้ยกับลุงรวยบ้านตรงข้ามเข้ามาพูดกับเรา ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกหลานเราทั้งคืนก็คือนอนไม่ได้เหมือนกันเราก็เลยเล่าให้ฟัง คือตอนแรกเขาก็ตกใจเพราะเขาเคยเห็นผู้หญิงยืนอยู่ในบ้านเป็นเงาเขาก็นึกว่าเป็นเราเรียกหลานอะไรประมาณนี้ทำไมเรียกได้ทั้งคืนเรียกไม่รู้จักแบบเกรงใจข้างบ้านหรือไงอะไรประมาณนี้นะ เราก็บอกไปว่าเราทนมานานแล้วจะย้ายออกสิ้นเดือนนี้เขาก็แนะนำว่านิมนต์พระมาดีกว่า เราก็บอกว่านิมนต์มา2 ครั้งแล้วแต่เหมือนวิญญาณเขาก็ไม่ยอมไปลุงรวยก็บอกว่าถ้าย้ายออกก็เปลืองเงินไปหาที่ใหม่เฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมาก็เยอะแยะ แกเลย รับปากว่า จะลองหาพระดีๆมาที่บ้านเนี้ยให้ดูถัดมา3 วันพี่นุ้ยก็โทรหาเราฮะ บอกว่าได้พระจากวัดนี้มา มีคนเขาบอกว่าท่านไล่ผีมาเยอะแล้ว มีวิชาด้วยก็คือเก่งมากๆ เราก็ยอมให้พระรูปนั้นมานะ พอท่านมาถึง ท่านเดินไปเปิดประตูเสื้อผ้านะ หยิบเสื้อผ้าเราและเครื่องใช้บางอย่างออกมา แล้วบอกว่าของเขาโยม รวมถึงเปยี่ห้อหนึ่งที่เราไปซื้อมาจากบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเนี้ย คือตอนที่เราย้ายเข้ามาอยู่แล้วมีป้าซอยถัดไปอีกซอยหนึ่งเนี่ยแกเอาของมาเล่ขายเป็นของมือสองนะ เราเห็นว่ามันถูกดี เราเลยไปเลือกซื้อไว้ พอท่านบอกว่าเดี๋ยวเอาไปเผาที่วัด เราก็นิมนต์ท่านไปวัดใกล้ๆ และดูเหมือนว่าหลานเราจะร้องไห้ไม่หยุดตลอดการเดินทางในวันนั้น หลานบอกว่ามีผู้หญิงมากระชากผมแล้วบอกให้ไปอยู่ด้วย เราก็เลยเอาพระของแฟนมาแขวนให้หลานเลยนะในเวลานั้นนะพอไปถึงวัดเสื้อผ้าที่พระท่านเอามา และเปนอนเนี่ยที่เราไปซื้อมา เราก็เปิดดูติดเลือดทั้งนั้นเลยนะครับ เสื้อผ้านี่เต็มเลย เลือดคือติดเปิดตอนที่ไปซื้อมันไม่มีนะ พอท่านก็บอกก่อนเผาว่าเสื้อผ้าที่โยมซื้อมาก็ของผู้หญิงที่ตามโยมมานั่นแหละ เขาใส่ก่อนโดนฆ่า แม่เขาน่าจะเอามาซักแล้วขาย เพราะเราซื้อมาตัวก็ประมาณ690 บาท แต่เป็นมือสอง เพราะเป็นเสื้อมียี่ห้อนะ แต่แปลกมากๆ ตอนที่เราเอามาลองคือไม่มีรอยเลือดเลยสักนิดเดียว และเราก็ไม่เข้าใจว่าแม่เขาเดือดร้อนเงินขนาดนี้ที่ต้องเอาของผีมาขายเลยเหรอ คือเรารู้สึกโมโหมากๆที่มารู้ความจริงทีหลังนะ ส่วนเปท่านก็บอกว่าเป็นเปที่ผู้หญิงคนนี้ซื้อไว้ให้ลูกของตัวเอง ก็คือลูกยังไม่ทันออกด้วยซ้ำเธอตายทั้งกลมนะ และเลือดที่เปื้อนก็เป็นเลือดเธอตอนที่โดนฟัน ท่านเล่าให้ฟังคล้ายๆกับพระท่านแรกที่เล่าเลยนะครับ แล้วท่านก็เลยเอาเผา พอเสร็จพิธี เราก็พาพระท่านไปส่งที่วัด กลับถึงบ้านก็เกือบทุ่มได้ พอกลับมาถึงบ้าน บ้านดูเงียบสงบ เหมือนบ้านที่ใหม่เอี่ยมเลยครับ ต่างจากเมื่อก่อนที่ดูมืดหมอง ไปถนัดตามองไปมุมไหนก็น่ากลัวไปหมด หลังจากนั้นก็ไม่เกิดเรื่องกับเราอีกเลย และเราก็มีโอกาสผ่านไปทางซอยบ้านที่เราไปซื้อของมือสองมา คือตอนนี้เป็นเหมือนบ้านร้างเลย แต่ที่เราตกใจคือของมือสองที่ถูกขายไป เช่นตู้เสื้อผ้าที่ป้าคนหนึ่งซื้อไป แล้วก็พวกกระจก ก็คือป้าแกเอาจากในนั้นเอาของคนตายคือมาขาย ก็ของลูกแกนั่นแหละ มาตั้งกองอยู่หน้าบ้านเต็มเลยครับ เหมือนทุกคนที่ซื้อไปเอามาคืนไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับเขาด้วยหรือเปล่า ก็คือซื้อไปแล้วก็เอามาตั้งคืนที่บ้านหลังแม่เขานะ ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ค่อยอยากซื้อของมือสองอีกเลย นี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ คุณพี่คนเนี้ยในกระทู้พันทิปที่เขาเอามาลงไว้เนี่ยเขาได้เจอนะครับ เป็นเรื่องราวความหลอนนะฮะก็คือ ไปซื้อบ้านที่เขาตายอยู่แล้วนะ แล้วก็ดันไปเจอ ของมือสองว่ามันถูกเป็นเฟอร์นิเจอร์มันยังใหม่ๆอยู่นะเสื้อก็เสื้อแบรนด์เนมทำไมเอามาขายถูกจังก็เลยไปถามซื้อมาทั้งหมดเอามาตั้งไว้ในบ้าน คือมันเป็นเรื่องราวคือคนมันจะโดนอะเนาะซื้อบ้านคนตาย ซื้อบ้านเจ้าของเนี่ยแหละ ที่เป็นผีเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเก่า แล้วก็ดันไปซื้อ ของใช้ของผีที่เขาตายกลับมาคืนบ้านหลังนี้ มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆนะฮะก็คือแบบซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดคนอยู่เต็มบ้านนะยังเห็นผีกันหมดทุกคนนะลองนึกเอาเขาอาฆาตแค้นขนาดไหนแถมยังจะเอาหลานเอาลูกไปอยู่ลูกในท้องไปอยู่ด้วยอีกก็คือผีตายทั้งกลมนะฮะเป็นเฮี้ยนเป็นอะไรที่เฮี้ยนอยู่แล้วนะครับเรื่องราวเรื่องนี้ฮะ ถ้าใครชอบนะครับขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังครับคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ใน YouTube นะฮะ1การเปย์ดาวเพื่อสนับสนุนเพจ Adisak แพ้วใจดีนะครับแล้วก็ เข้าไปกดฟังใน YouTube คืนเล่าผีนะฮะไปกด Subscribe นะครับก็จะขอบคุณมากนะหรือว่าฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าใครชอบนะครับก็ สนับสนุนผมนะฮะผมจะได้อยู่กับพวกคุณยาวๆนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคนพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะ ในทางที่ดีก็ตามไม่ดีก็ตามผมก็ถ้าไม่ดีผมก็จะเอาเป็นครูนะผมก็จะเอาไปปรับปรุงส่วนไหนที่พี่ๆไม่ชอบหรือถ้าเป็นในทางที่ดี ผมก็ขอขอบคุณครับ <laughs> สองมือพนม ก้มกราบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรฮะเป็นความปลื้มปิติดีใจนะครับสำหรับเด็กคนนึง ที่มีคนเข้ามาชอบเรื่องราวที่ผมทำที่ผมอ่านก็คือเป็นความภาคภูมิใจฮะ ในขณะที่ช่องผมยังไม่สามารถเปิดรายได้ได้เพราะคนติดตามแค่200กว่าคนเท่านั้นนะฮะถ้า500คนผมก็คงจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เพิ่มยอดขึ้นไป ค่ำคืนนี้ฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ